สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องในห้องครัวหม่องเก่านี่แหละค่ะ เวลาทำมาหากินของเฮาเนาะค่ะ ยายสิพามาอบไก่ค่ะ นี่คือยายหมักไว้แล้วเด้อจ้า หมักค้างคืนไว้เนาะค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ สีเหลืองอุ้ยหุย หมักนี่ใส่น้ำหมักสำเร็จรูปเด้อค่ะ ซื้อมาจากในเฟซบุ๊กนะคะ นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ หมักไว้ค้างคืนค่ะ นี่ยายก็สิทยอยทยอยใส่หม้อค่ะ นี่ละคือหม้อเฮาค่ะพี่น้อง นี่ละหม้ออบยายก็ได้ ทันสมัยคัก ตอนนี้ตั้งไฟอยู่ 160 นะคะ นี่คือยายตั้งไว้ อันแต่เวลานี่ยายตั้งไว้ เดี๋ยวก่อนเด้อ ยายบ่ทันได้ตั้งเวลาอยู่ค่ะ เอาไก่ใส่ก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะ ยายคีบใส่ไปและละครึ่งหนึ่งแล้วล่ะนะคะ นี่คีบใส่ค่ะพี่น้อง เลี่ยงเลี่ยงไป จัดลำดับลำดับไปเนาะค่ะ จะมีอันปีกน้อยปีกใหญ่ค่ะ เพราะว่าสลับสับเปลี่ยนกันเนาะจ้ะ ผสมกันไหมล่ะ เว้าผิดเว้าถูกเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะ นี่ล่ะค่ะ เครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากินของยาย ขนาดแค่บ่ทันได้อบเด้อค่ะ นี่แค่สีสันหมักนี่ก็เป็นตาแซ่บแล้ว เวลาอบออกมาสิส่ำใดเนาะจ้ะ ขออนุญาตปิดเข้าไปเด้อค่ะ ปิดเข้าไปค่ะ ปิดเข้าไป เดี๋ยวยายเสียบปลั๊กกันนะจ๊ะ ยายเสียบปลั๊กแล้วค่ะ ยายก็สิตั้งเวลาหมุนค่ะ นี่นะคะ คือ 13 นาทีป่ะค่ะ 14 ค่ะ 14 นาทีเนาะค่ะ 14 นาทีนะคะ ว่ามันสิออกมาสวยงามส่ำใด หลังจากนั้นเฮาจั่งมาเบิ่งกันพี่น้อง อบไปนี่ล่ะค่ะ บ่ต้องเฝ้ามันนะคะ นี่ล่ะเครื่องทำมาหากินของยาย หม้ออบ หม้อทอดค่ะ เว้าผิดอีกแล้วค่ะพี่น้อง หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ที่แม่นเว้ายาก ยี่ห้อนี้ใช้ดีอีหลีค่ะ นี่ยี่ห้อเพิ่นใช้ดีของดี ราคาแพงค่ะ ใช้ดีดีค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวจั่งตามมาเบิ่งกันจ้า นี่แหละจ้า หลังจากที่เราอบเรียบร้อยแล้ว ก็มีชิ้น บางชิ้นอาจจะกรอบนิดนึง บางชิ้นอาจสิพอดีกินเนาะค่ะ หลังจากที่เราอบมาเรียบร้อยแล้วเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องจ๋า นี่คือไก่อบนะคะ อบจากหม้อนี่ค่ะ หม้อทอดไร้น้ำมัน แต่ว่ายายเอิ้นว่าหม้ออบค่ะพี่น้อง ใช้ดีอีหลีค่ะ นี่แหละค่ะ ใช้ดีไม่มีใครเกิน ใช้ทนใช้นานค่ะ ใช้ทนอีหลีค่ะ ใช้มานี่ 6-7 ปีแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ มื้อนี้ก็ได้เอาไก่ย่างมาฝาก ไก่อบไก่ย่างเฮานี่แหละจ้ะ เอาข้าวเหนียวมาเด้อจ้า ไผมีข้าวเหนียวก็ได้เนาะจ้า